ต้นลิลลี่หรือพลับพลึงกันค่ะ พอออกเป็นดอกแล้วเขาจะออกเป็นผลออกมา กลมๆเป็นช่อๆค่ะ กลมเป็นช่อๆเลย ผลพลับพลึงหรือลิลลี่ เนี่ยค่ะ เป็นผลออกมาละ แล้วอันนี้ก็เป็นช่อดอกของเขาค่ะ หอมก็เหมือนกันค่ะ หอมหอม พวกดอกไม้ขาวนี่ส่วนมากจะหอม นี่หมากผู้หมากเมีย จะมีชื่อเรียกของเขาไปต่างๆ พลับพลึง พลึงนี่เอาใบมาอังไฟแล้วก็แก้เท้าแตกได้นะคะ เข็มขาว